มาเริ่มกันที่ตัวที่ 1 นะครับผมสำหรับ Angel Scooter เป็นยาง High Performance ในราคาประหยัดนะครับผมสามารถใช้ในชีวิต หากคุณกำลังขี่ XMAX300 และกำลังหายางคู่ใจอยู่เราขอแนะนำ diablo Rosso Scooter SC และ Angel Scooter สำหรับรหัส SC หลังท้ายเนี่ยหมายความว่าอะไร และ 2 รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ Motofiix มีคำตอบให้ครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้หรือข่าวสารเปิดตัวรถใหม่ๆเนี่ยสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้บนเว็บไซต์ Motofiix เลยนะครับผมมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้ทุกวันแน่นอนสำหรับยาง Pirelli นะครับผมขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความคงทนนะครับผมขับขี่ได้อย่างสนุกแล้วก็มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยทุกการเดินทางครับมาเริ่มกันที่ตัวที่1นะครับผมสำหรับ Angel Scooter เป็นยาง High Performance ในราคาประหยัดนะครับผมสามารถใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่น Angel GT แล้วก็ Rosso 3 นะครับช่วยทำให้เกาะพื้นผิวลื่นได้ดี เช่นทางม้าลายหรือว่าฝาท่อเหล็กครับช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ลดระยะเบรกได้สูงสุดถึง 13%ขับขี่ได้ทั้งพื้นแห้งและก็พื้นเปียกครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับผม Motofiix ก็มีจำหน่าย Angel Scooter นะครับผมมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เส้นละ 1,400 บาท ต่อมานะครับผมสำหรับ Rosso Scooter SC นะครับผมเป็นยาง High Performance เช่นเดียวกันมีสมรรถนะที่สูงนะครับผมโดยนำเทคโนโลยีของการแข่งขันมาใช้ ช่วยทำให้มีการยึดเกาะที่ดีเยี่ยมแล้วก็เข้าโค้งมั่นใจมากกว่าเดิมสำหรับ SC หลังชื่อนั้นย่อมาจาก Special Compound หมายถึงยางจะมีความนุ่มแล้วก็มีการยึดเกาะที่สูง เหมาะสำหรับการขับขี่ที่ต้องการความแม่นยำเช่นในสนามแข่ง หรือการขับขี่สายสปอร์ตที่ต้องการสมรรถนะที่สูงสำหรับยาง Rosso Scooter SC นั้นมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เส้นละ 2,400 บาทสำหรับยาง XMAX300 นะครับผมมียางหน้าอยู่ที่ขนาด 120/70 ขอบ 15 มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เส้นละ 2,300 บาทสำหรับ Angel Scooter และ 2,900 บาทสำหรับ Rosso Scooter SC ครับและยางล้อหลังนะครับผมมีขนาด 140/70 ขอบ 14 นะครับผมมีราคาอยู่ที่เส้นละ 2,690 บาทสำหรับ Angel Scooter นะครับผมและราคา 3,390 บาทสำหรับ Rosso Scooter SC ครับสรุปแล้วนะครับผมสำหรับรุ่น Angel Scooter นะครับผมเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป เน้นความทนทาน รีดน้ำและยึดเกาะบนถนนที่ลื่นได้ดี และสำหรับรุ่น Rosso Scooter SC นะครับผมเน้นสมรรถนะที่สูง ยึดเกาะได้ดีเข้าโค้งมั่นใจมากกว่าเดิมเหมาะสำหรับสายสปอร์ตโดยเฉพาะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าของทาง Motofiix นะครับผมสามารถติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย และสำหรับหน้าร้านก็มีบริการให้เช่นเดียวกันนะครับผมโดยมีด้วยกันทั้งหมด 4 สาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาถนนจันทร์เอกชัย 34 พระโขนงและสาขาวัชรพลครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ